ได้แก่ 1,490 บา
ใหญ่มาเลย
ท
ใหญ่แนะนำตัวหน่อยสิครับคุณทำอาชีพอะไรครับ
ผมเป็นช่างซ่อมบำรุงครับผม
ซ่อมเกี่ยวกับอะไรฮะ
เกี่ยวกับพวกรถยนต์รถติดแก๊สอะไรประมาณนี้
ช่างใหญ่โอเค
ช่างใหญ่ครับ
มีอะไรอ่ะมาดูกันเลย
คุณใหญ่ครับคุณมีสิทธิ์รับเงินสดไปใช้ถึง 32,000 บาท
นี่คือ is in the bag มันอยู่ในถุงเลือกของให้ตรงกับราคาหน้าถุงเปิดถุงมาให้ของข้างในตรงกันตอบถูกถุงแรกรับ 2,000 บาทไปต่อตอบถูกกลายเป็น 4,000 ไปยาวๆ 8,000 16,000 บาท 32,000 บาทเลยทีเดียวถุงแรกอะไร 101 บาท
น้ำยาล้างจานครับผม
ไปกันต่ออะไร 19 บาทบอกมา
ซุปก้อนอะไรครับ
อะไร 34 บาท
ครีมอาบน้ำแล้วกันนะ
อะไร 89 บาท
ไหมขัดฟันครับ
สุดท้าย 57 บาท
ผงซักฟอกแล้วกันครับ
ผงซักฟอก
ถ้าไม่แน่ใจหยุดเอาเงินที่มีไปนะครับ
ครับผม
เปิดมาถุงแรกถ้ามีน้ำยาล้างจานอยู่ในนี้ 2,000 มาก่อนเลยใช่ไหมเปิดมาพับไว้ เปิดมาฮึบ โอเค
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค ยังไงเปิดมา แน่นอน รับไปเลย 32,000 บาทโอ้โห ว้าว
เจ๋งมากเลย
เกมสนุกสนุกแจกกันอย่างบ้าคลั่งแบบนี้คุณไม่มาเล่นได้ยังไงล่ะครับ